ควาย <laughs> อุ้ยควายหลายที่พี่น้องมื้อนี้ อุ้ยมื้อนี้ควายหลายฝนตกบ่ย้านฝนตัวนี้ควายอุ้ยสุดยอดเลยควายหลายพี่น้องควายหลายครับบ่ย้านฝนเนาะ <laughs> ควายบ่ย้านฝนอ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาลุยฝนเปิดราคาควายพ่อพี่น้องรับชมกันอยู่ทางบ้านเนาะพี่น้องเนาะอุ้ยควายงามเพิ่นพี่น้องงามงามอ่ะผู้ใดสนใจตัวใดก็อย่าลืมบ้านสมหวังชาแนลเฮาสิเปิดราคาให้คัทักทายนายฮ้อยเพิ่นมาต่อรองกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลฝากในเด้อพี่น้องฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามหลายๆให้นำแหน่เพราะว่าเฮามีเป้าหมายกำลังสิก้าวเข้าสู่ 50,000 ยอดผู้ติดตามเนาะภายใน นี่ละออกพรรษานี่พี่น้องเหลืออีกบ่พอเดือนนี่ ออกพรรษานี้ขอให้ได้50,000 sub เนาะพี่น้องเนาะก็เหลืออยู่600กว่าท่านพี่น้องเนาะก็ซอยกันหลายๆพี่น้องซอยกันแชร์ออกไปหลายๆให้บ้านสมหวังชาแนลเฮามีกำลังใจในการพาพี่พาน้องรอชมตลาดเนาะพี่น้องมื้อนี้ ฟ้าฝนลงเม็ดซั่นเด้พี่น้องลงเม็ดพุ่นน่ะครึ้มเบิดอ่ะทางเหนือเป็นจังไดน้อเนาะทางเหนือเป็นห่วงเพิ่นอยู่ก็ ขอเป็นกำลังใจให้ช่องบ้านสมหวังชาแนลช่อง YouTube น้อยๆก็ขอเป็นกำลังใจให้เพิ่นก็แล้วกันเนาะสู้ๆอีสานเฮาก็มีอยู่เด้ทาง อีสานเหนือเฮาก็ยังวิกฤตอยู่เนาะพี่น้องเนาะ หนองคายมาจากเลยหนองคายพุ่นล่ะพี่น้องมาฮอดนครพนมมุกดาหารกำลังเนาะพี่น้องเนาะก็สู้ๆก็แล้วกันเนาะพี่น้องทางใต้ตกทุกมื้อมื้อคืนนี้แฟนคลับทางแฟนเพจทางภาคใต้เพิ่นก็ทักมาตกทุกวันเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งผู้น้อยของผู้ใดเนาะสมางามเด้อพี่น้องเนาะ ของในห้อยบ่ของในห้อยบ่ครับ ของผู้ใดเนาะคืองามแท้ คือมาโอ้ งามเนาะฮู้เนาะ ฮู้เชื่องๆงามงาม <laughs> คนรอเนาะรอคัก แข้งขาดีแข้งขาดีดีของในห้อยใดบ่นี่เพิ่นผูกไว้พี่น้องเนาะ เพิ่นงามของเพิ่นพี่น้อง เพิ่นผูกไว้ของในห้อยอยู่บ่ บ่เนาะ โอ้งามเว้ยควายงามเพิ่นผูกไว้เพิ่นหรือเพิ่นได้ขายกันแล้วบ่จักอ่ะพาย่างลุยเข้าไปทางในพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายทางใน อุ้ยบาดนี้ มาเบิ่งทางพี่ สายเนื้อสายขุนสายพ่อพันธุ์ย่างเข้าไปเพิ่นได้พี่น้องเพิ่นน้องเปิดจังไดครับตัวนี้
เปิด35ครับ
35,000 เนาะ สายเนื้อพี่น้องสายขุนสายบักใหญ่แหละพี่น้อง 35,000 บักผู้ใหญ่ อ่ะ โตปะคอข้อไปเฉียง 35,000 ความสูงเพิ่นอยู่ประมาณ135ได้พี่น้องเพิ่นมาจากไสครับ
นี่เชียงหวางครับ
โอ้บ้านเชียงหวางเฮานี่ตัวนี้ <laughs> บ้านเชียงหวาง โอ้เพิ่นมาจากเชียงหวางไกลๆเพิ่นจูงมาเลย อ่ะทายดี ตันดี35อ่ะเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ครับ โอ้เพิ่นบ่ได้เอาเบอร์โทรมาบ่เป็นหยังเอาขอบคุณหลายๆ35เด้พี่น้องตัวนี้แต่ว่าเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรอยู่บ้านเชียงหวางใกล้ๆสนามนี่ผู้ใดสนใจแต่ว่าบ่เหลือดอกประมาณนี้เพิ่นสิได้ขายอยู่นี่ละ <laughs> เอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมสวัสดีครับอัน
สวัสดีครับ
มาทุกสายตอนนี้ <laughs> มื้อนี้มาสายควายเอ้าเป็นจังไดเปิดจังได
อันนี้แม่สาวอันของอันมูนให้จับหรอครับผู้สาวน็อตผู้ชม
แม่สาวเปิดจังได
14,000ว่าซั่น
14เพิ่นเปิดไว้14เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
แล้วความห้องราคาห้องต่อได้
ห้อยน็อต เพิ่นได้มาราคาเปิดซื่อๆเนาะ
หลายเติบ แม่น
บักใหญ่เด้
บักใหญ่39ครับ
39ใหญ่เด้พี่น้องบ่ธรรมดาเบิ่งหน้าตาตนโตเบิ่งเขาเพิ่นพี่น้องโตประคอข้อประเข็งบักใหญ่ให้เท่าใดละเวียด
เรียกให้30,000
โอ้ ขาดกันอยู่เก่าอู้สูงนี่พี่น้อง140บวกเลยพี่น้องบักใหญ่พี่น้องพูดอ่ะ หนาลึกตนโตดีดี39เพิ่นเปิดไว้ห้อยน็อตเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง แม่น่ะ14เนาะ
ครับ
แม่สาวน้อยน่ะ14เพิ่นเปิดไว้พี่น้องมาเบิ่งสาวน้อย สายเลี้ยงเฮาควายสายเลี้ยงพี่น้องสูงอยู่ประมาณเมตร20ได้ประมาณเนาะ ห้อยน็อตเพิ่นได้มาเอาขออนุญาตเบอร์โทรให้หน่อย
096ครับ
096
791
796เฮ้ยเว้าผิดละ
4804ครับ 096 791 4804ครับ
096 791 4804ผู้ใดสนใจก็ทักมาต่อรองผู้ใดเอาความก็หลายๆมันเว้าไปกับผิดไปอ้าวมันหมานเด้อเนาะเด้อ
ครับ
อย่างต่อมาหาหอยข้ามหมากพี่น้องหอยข้ามหมากได้จังได้มาสามผู้หน่อยบุ้ยเบิ่งถ่ายมันซะก่อน ผู้ลางคนว่าถ่ายทั้งหลังให้เบิ่งแหน่ถ่ายให้เบิ่งแหน่มาถ่ายก่อนเลยบาดนี้อ้าว ทั้งเถื่อมันถ่ายรอบตัวบ่ได้เด้อครับพี่น้องเนาะ อ่ะหอยข้ามหมากได้มาสามตัว สามตัวเพิ่นเปิดไล่แล้วจังใดถามเบิ่ง ไล่ได้จังใด85 85 3ตัวไล่ละเด้พี่น้องไล่ละ85 85 85พี่น้องโอ้ เพิ่นเปิดไว้พี่น้องไล่ละ3 85 3ตัวเอาไปขุนต่อยอดเอาไปต่อยอดเอาไปสร้างกำไร ตัวนี้ประกันกำไรบ่ <laughs> ประกันกำไรเนาะ โอ้สุดตั้งฟาร์ม <laughs> สุดตั้งฟาร์มเพิ่นว่าเอาไปตั้งฟาร์มเอาไปต่อยอดพี่น้องเนาะอ่ะห้อยข้ามหมากเพิ่นได้มา3ตัวขออนุญาตเบอร์โทรห้อยข้ามหมาก 082 147 5848พี่น้อง3ตัวไล่ละ85ดิพี่น้อง ต่อใส่กัน3ตัวไปตั้งฟาร์มเพิ่นว่าลดพิเศษคัน3ตัวนี่พี่น้องเนาะ อ้าวขอบคุณหลายๆเด้อมันหมาน เอามาทางพี่น้อง แม่ได้หยังมา
บ่ได้
หารอบบ่ครับ
มาเราเบิ่ง
เบิ่งควายเสือไปเลี้ยงบ่ครับมาจากไสครับผม
มาจะมาข้างหลัง
โอ้ยนี่อ๋อมันเสียงหวางบ้านเฮานี่ตัวนี่เนาะมารอเบิ่งเนาะมารอตลาดเนาะครับเนาะคือคักได้ตลาดแต่ว่าจืนจังหน่อย จืนจังหน่อยเท่านั้นล่ะ อันสายหูนี่เพิ่นผูกไว้งัวเด้พี่น้องสายงัว
อันนี้หัวหน้านี่แม่ม่านแม่ลูก
อันนี้แม่ท้องบักใหญ่
ท้องใกล้สิออกแล้วครับ
โคนสร้างอ่างค่ำเพิ่นว่าลูกสาวบ่
ลูกสาวครับ
ลูกสาวพร้อมเรียบร้อยพี่น้องใกล้สิออกแล้วที่พี่น้องนี่
ใกล้แล้วครับท้องใหญ่นมลงแล้ว
อุ้ย นมลงแล้วเพิ่นว่าพี่น้องใหญ่อีหลีพี่น้องเบิ่งนี่ลูกเพิ่นพี่น้องพี่น้อง เบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องนี่ลูกสาวนี่พี่น้องลูกสาวงามๆแต่ว่าแม่บักใหญ่ท้อง ใกล้ออกแล้วพี่น้องเบิ่งที่ละพี่น้องใกล้ออกแล้วเด้นี่ แม่บักใหญ่สูงอยู่ประมาณ135ได้แม่เพิ่นเบิ่งที่ละพี่น้องแม่เพิ่น ลูกสาวงามแม่บักใหญ่พี่น้องพูดน่ะเปิดจังได
38,500ครับ
38,500พี่น้อง38,500 2ตัว3หัวใจสิได้3ตัวอยู่ไว้นี่พี่น้อง
ไม่เกินเดือนหนึ่ง
จักน้อยก็ได้3ตัวแล้วเนาะ38,500พี่น้องอุ้ยเป็นตาต่อรองเพิ่นพี่น้องแม่บักใหญ่เลยพี่น้องพูดอ่ะใหญ่อีหลีพี่น้องเบิ่งลูกสาวงามพร้อมเรียบร้อยเอาขออนุญาตเบอร์โทรใกล้ๆพี่ละ
085 ครับ
085
524
524
8949
8949พี่น้องผู้ใดสนใจทักมาเลยพี่น้องเอาไปกินน่องได้เลยตัวนั้น38 500 2ตัว3หัวใจลูกสาวงามในท้อง อาจจะเป็นลูกสาวอีกพี่น้องเอาไปรุ่นเอามันมาเด้อลูกเด้อขอบคุณหลายๆ
มาเลยมา
อย่างต่อพี่น้องพาพี่พาน้องลุยทางพี่ บรรยากาศคือคักได้ควายเหมือนนี้คือคักพี่น้องเนาะบรรยากาศควายคือคัก คนมาซื้อก็หลายคนมาขายก็เยอะพี่น้องเบิ่งที่ละเบิ่งบรรยากาศพี่น้องพูดอ่ะโอ้แน่นเลยคนมันคือมาหลายเลยพี่น้องพูดเบิ่งที่ละ ได้ขายแล้วบ่ครับตัวนี้
ซื้อเพิ่นได้
โอ้ซื้อเท่าไหร่
17,000แม่ลูก
อุ้ยแม่ลูก 17,000 ป้าโทษพี่น้อง2ตัว 17,000เพิ่นซื้อไปล่ะเอาลูกแม่อีกต่างหาก โอ้ 17,000ว่าซั่นเป็นตาซื้อเด้ <laughs> เพิ่นได้ไปละ 17,000โอ้ตัวเป็นตาซื้อก็เป็นตาซื้อ เอ้าพอแต่เลาะบ่
น้ำหาช่วยอยู่
โอ้นำหาควาย <laughs> เพิ่นนำหาควาย เขาแดงเบิดนี่เพิ่นได้ขายเบิดละตัวนี่พี่น้องนี่เขาแดงเบิดแล้วเพิ่นได้ขาย สวัสดีครับหอยนันได้มาบักใหญ่คือกันเลยชุดบักใหญ่เลย6ตัว
สาวหาหกตัวนี่ละ
นี่แม่สาวบ่
แมน
นี่แม่สาวเปิดจังไดตัวนี้
โอ้ยหมื่นเดียว
ตัวนี้หมื่นเดียวพี่น้องแม่สาวขาดน้ำเลี้ยงแน่นิดนึงท่อนเดียวพี่น้องเอาไปต่อยอดหมื่นเดียวดิพี่น้องตัวนี้120ได้พี่น้องแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงแน่นิดนึงต้นโตดีดีแม่สาวเอาไปต่อยอดพี่น้องหมื่นเดียวดิพี่น้องนั่งต่อรองได้อีกตัวนี้จะแม่ลูกเนาะ แม่ลูกนี่เขาเอิ้นว่าแม่ท้องโพนสร้างอ่างค่ำอย่างนี้พุ่นเอาเบิ่งโพนเพิ่นพี่น้องเลี้ยงลูกดีสูง127บวกความสูงเพิ่นแม่เพิ่นเขาดีดีพี่น้องโตยาวแม่เพิ่นโตยาวเดี๋ยวจะไปเบิ่งลูกสาวเพิ่นเปิดจังไดโคมนี่
เปิด33
33นั่นเพิ่นเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้อง33นี่ลูกสาวนี่แม่เพิ่น33เพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่ อีหล่ะนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องเชื่องเชื่องนี่ลูกสาวเพิ่นนี่แม่เพิ่นแม่เพิ่นใหญ่พี่น้อง33เนาะ33ตัวนี้แม่สาวน้อยบ่
สาวตัวละ15,000
ตัวละ15 15,000 3ตัวพี่น้อง15,000พี่น้อง2ตัว15,000แม่สาวท่ายดีเบิดสุโตทั้ง2ตัวพี่น้อง ตัวนี้ โอ้ตัวนี้12,000ตัวนั้นตัวละ15,000สองตัวตัวละ15,000ตัวนี้12,000ตัวเดียวพี่น้อง12,000นี่ลดลงมาจักหน่อยตัวนั้น10,000เดียวเนาะตัวนั้น10,000เดียวแม่สาวตัวนี้จึงพิเศษ30,000 30,000เท่าไหร่กันเลย
33,000
33,000พี่น้องตัวนั้นแม่ลูกลูกแม่ลูกงามอ๋ออ้าวขออนุญาตเบอร์โทรหอยนั้น
0981
0981
6468
6468
31
31พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาทักทายมา มันหมานแล้วบ่หอยเอ บ่ทันหมานอยู่เนาะอ้าวให้หมานเด้อมื้อนี้เด้อขอบคุณหลายๆครับผม อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศคือคักทางพี่น้อง บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศแรกๆมีแต่ควายเหนือพี่น้องสายเหนือเอาสายเหนือก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิป2จะพาเบิ่งควายสวยงามเพิ่น เนาะพี่น้องเนาะควายสวยงามหลายเด้พี่น้องเดี๋ยวคลิปสายๆจะออก คลิปควายสวยงามก็ซอยกันติดตาม ซอยกันรับชมเนาะพี่น้องเนาะ หอยเวียดกำลังต่อรองเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะ <laughs> ควายงามเพิ่นพี่น้องเพิ่นเปิดไว้เท่าใดนะ มาเบิ่งผู้เผือกผู้เผือกหมอหน่อยเพิ่นสะดวกบ่เนาะพระเอกเฮาเปิดจังไดลูก ฮะ 40,000เนาะ40,000บักเผือกต้นโตดีดีงามพี่น้องสูงอยู่ประมาณ135ได้ต้นโตดีท้ายดีหางดี แก้วเบิดพี่น้องเขาแก้วเล็บแก้วแต่ว่าเล็บนี่เกลือขี้ตมจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้องเบิ่งหางเพิ่นงามต้นโตดี40,000โตประคอข้อประเข็งเอาไปเป็นพอพันธุ์สายเผือกได้เลยพี่น้องเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้องพูดอ่ะรออยู่รอดีพี่น้องเดี๋ยวจะไปเบิ่งทางพุ่น มาทางพี่น้องพี่น้องเนาะท้ายดีท้ายกลมดีพี่น้องกลมบักนาวตัดเลยพี่น้องเบิ่งท้ายเพิ่น 40,000ได้พี่น้องนี่สายเผือกตัวนี้40,000เพิ่นเปิดไว้ มาจากไสลูก อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรลูก
082
082
315
315
1277
1277ผู้ใดสนใจกระทักมาต่อรองกับเพิ่นได้40,000ซื่อๆต่อรองเอาพี่น้องสายเผือกเอาไปเป็นพอคอกพอข่ายพอขุนได้เลยพี่น้อง พอคอกพอข่ายพอคุ้มฝูงพี่น้องได้เลยอ่ะมันมาได้ลูกเด้อขอบคุณหลายๆอ่ะห้อยวุฒิสวัสดีครับ ได้บักใหญ่มาโตประคอข้อประเฉียงมาหึกเถอะบัดนี้บุ้ยบักใหญ่เลยพี่น้องของห้อยวุฒิได้มาตันขนาดเบื้องท้ายเพิ่นพี่น้องปาด เบื้องท้ายควายห้อยวุฒิสมาตันเถอะพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงจังได๋มันคือตันแต่ปาดพี่น้องเบิ่งต้นโต สูงบ่เท่าใดแต่ว่าโตบักขนาดเลยพี่น้องโตใหญ่โตยาวข้อใหญ่โตประคอข้อประเฉียงเขาเอิ้น เบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้องตันขนาดห้อยวุฒิเปิดจังได50,000เพิ่นเปิดไว้50,000ใหญ่เลยพี่น้องพูดอ่ะ50,000ราคาควายพี่น้องเริ่มแล้วราคาควายเริ่มเหมือนกัน50,000เพิ่นเปิดไว้อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรห้อยวุฒิ093 เท่าไหร่ก่อน
060
060
4732ครับ
4732หอยวุฒจากโพไซเพิ่นได้บักใหญ่พอบักใหญ่มากอู้เบิ่งบักพร้าวเพิ่นพี่น้องข้อขนาดเลยพี่น้อง ส้นบ่ยานผู้ใดควายตัวนี้ <laughs> มันข้อตันดี50,000เพิ่นเปิดไว้เอาผู้ใดสนใจทักมาต่อรองกับเพิ่นได้หอยวุฒมันหมาเด้อหอยวุฒเด้อ ตัวนี้แหละครับ ตัวนี้เปิดจังได
เพื่อนนะครับ
ฮะ
น้องหอยวุฒิเพื่อนแหละ
เท่าไหร่
ครับหอยวุฒิ
วุฒเปิดเท่าไหร่47ตัวนี้พี่น้องใหญ่คือกันพี่น้องตัวนี้สูงกว่าตัวนั้นแต่ว่าต้นโตตัวนั้นตันกว่าพี่น้องแต่ว่าก็ยาวคือกันตัวประคอข้อไปเข็งกัน47ลดลงมาจักหน่อยหน้าตาสวยเด้อพี่น้องตัวนี้เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้เด้อพี่น้องพูดนะเอาเป็นพ่อคอกพ่อขายพ่อพันธุ์ได้เลย47ของหอยวุฒเบอร์โทรเดียวกันพี่น้องของหอยวุฒเอาผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อ อ่ะ
25,000
ย่างต่อ
25,000
<laughs> หอยฝนใดมา
ฮะ
แม่พันธุ์งามเด้อพี่น้องต้นโตดีๆงามพี่น้องตัวนี้ งาม เปิดเท่าไหร่ 30,000 กับ 1,000 เพิ่นให้เท่าไหร่
2,500 2,500
<laughs> 25เพิ่นเปิดว่าแต่ให้25ว่าซั่น31,000ขาดกันอยู่6 <laughs> โอ้ยเบิ่งบักพร้าวเพิ่นพี่น้องบักพร้าวเพิ่นใหญ่ต้นโตดีเขาเปิดกว้างดีดี31เพิ่นเปิดไว้30,000 กับ 1,000เพิ่นเปิดไว้แม่ใหญ่เด้บ่ท้องตัว อ่างดีดีพี่น้องพุ่นน่ะ คุ้งสร้างอ่างค่ำของเพิ่นอีหลีลึกขนาดเลยงึกขนาดของหอยฝนมื้อนี้ลึก31เพิ่นเปิดไว้พี่น้องโอ้ยพี่น้องพุ่นน่ะลึกขนาดเลยอ่ะ <laughs> เออ เพิ่นคือให้หน่อยแท้เนาะโตบักใหญ่หนึ่ง โอ้ยเนี่ยเพิ่นกำลังวนอยู่เอ้าว่าเบิ่งว่าเบิ่ง <laughs> เพิ่นกำลังวนเพิ่นกำลังสนใจ กำลังสนใจอยู่ ได้ขายแน่นอนล่ะตัวนี้อ่ะมาห้อยฝนขออนุญาตเบอร์โทรก่อน
098 ครับ
098 187
187 8760ครับ
8760พี่น้องอุ้ยราคา31เพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองจักหน่อยเพิ่นกลับมาอีกเด้นะ <laughs> อ่ะมันมาเด้อขอบคุณหลายๆ มาแล้วบ่เจ้า มาเบิ่งผู้หน่อยพี่น้องโอ้ยโอ้ยแม่สาวหน่อย มาเบิ่งแม่สาวหน่อย จักบาทลูก อย่าว่าอันลูกพี่ห้อยวุฒิเด้ <laughs> ลูกพี่ห้อยวุฒิเด้นี่แม่นบ่หรือห้อยวุฒิเป็นลูกพี่ เบิ่งเบิ่งเพิ่นให้มานำหรือแล่นนำเพิ่นมา แล่นนำเพิ่นว่าซั่นเพิ่นบ่ให้มาก็แล่นนำเพิ่นแม่นบ่โอ้ยแม่นว่าซั่นแล่นขึ้นรถทันใครอยู่จักบาทก่อนนี่2โอ้99,500พี่น้องแม่สาวหน่อย9,500 95เพิ่นเปิดไว้พี่น้องว้ายแม่สาวเหลืองอุยหุยตนโตดีดี9,500มาน้ำห้อยวุฒจากโพไซพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นดีดีพูดน่ะ เบิ่งถ่ายเพิ่น ต้นโตดี แม่สาว95บ่พอหมื่นพี่น้องบ่พอหมื่น เบิ่งต้นโต <laughs> เออ เอาขี้ตมลบออก <laughs> ขาดโรงเรียนมาซะบ่มื้อนี้ เฮ้อ เฮ้อ เอ้าเป็นหยังคือออก <laughs> อยากมาเป็นนายฮ้อยโอ้อยากมาเป็นนายฮ้อยนำฮ้อยวุฒิว่าออกโรงเรียนแล้วว่าซั่นอ่ะ เอาเบอร์โทรกับของหรือเอาเบอร์โทรฮ้อยวุฒิ อ้าวเอาออกกับของอ่ะ098 168 5693ห้อยยังบาดนี้ โบดอ้าวห้อยโบดจากโพไซ ลูกพี่ห้อยวุฒิ <laughs> เพิ่นแล่นน้ำห้อยวุฒิมา95ตอนนี้เพิ่นเปิดไปพี่น้องนี่แม่สาวหน่อยๆอยู่95ตอนเพิ่นเปิดไปผู้ใดสนใจทักมากับห้อยโบดเพิ่นกำลังมาฝึก มาเรียน โรงเรียนเตรียมนายฮ้อยเนาะนี่โรงเรียนเตรียมนายฮ้อยได้กำไรหลายๆก็เก็บเงินไว้เนาะโอเคเลยเฮ็ดงานหยังก็บ่เป็นหยังขอให้ตั้งใจเนาะลูกเนาะอ้าวมันมาเด้อช่องบ้านสมหวังชาแนลเด้ก็เคยเห็นอยู่นี่บักลาบ้านสมหวังชาแนล เอาขอบคุณหลายๆเด้อลูกเด้อมันหมานอ่ะ ผู้ใหญ่เฮาจักบาท
23,500
23,000ห้อยเวียดเพิ่นให้แล้วบ่ ให้เท่าใด
เปลี่ยนให้รอดครับ
โอ้ให้รอด <laughs> 23,000สูงเด้พี่น้องสายเหนือสายขุนเนาะสูงยาวงามดี บ่ข้อบ่ทันเต็มปานใดแต่ว่าเบิ่นเริ่มสิเต็มไปมันหนุ่มน้อยอยู่พี่น้องแต่ว่าสูงดีเนาะ135บวกพุ่นน่ะสูงอยู่
23,500ครับ
23,500พี่น้องอุ้ยราคา พอต่อรองแต่ปานนั้นเพิ่นยังให้รอดอยู่ซั่นป๊าดมันไปบ่ได้ติล่ะเนาะเพิ่นมาจากไส
ก็มาจากตะการอุบลครับ
บ้านใด
บ้านห้วยฝ่าย
โอ้ห้วยฝ่ายพัฒนาเนาะห้วยฝ่ายพัฒนาเพิ่นมาจากห้วยฝ่ายพัฒนา23,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจก็ทักมาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
080
080
7288
7288
533ครับ
เท่าไหร่ก่อน
533
533พี่น้องผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้น่าสนใจเพราะว่าโครงสร้างเพิ่นดี หุ่นดีแล้วก็ยังต่อยอดได้หลายอยู่เพิ่มเติมได้หลายเนาะเพราะฉะนั้นเอาไปต่อยอดเอาไปสร้างกำไรควายตัวนี้เหมาะเลย23,500ต่อรองเอา ใหญ่ขึ้นมาพุ่นแล้วระดับพุ่นแล้ว50,000เพิ่นพุ่นแล้วเนาะเอ้ามันมาเด้อขอบคุณหลายๆครับผม อย่างต่อมานแล้วบ่หอยเทียม
ย่อมาละซื้อบ่ได้
ว้ายยอมแล้วว่าซั่น โอ้ตีกันใหญ่มีแต่ผู้ใหญ่พี่น้องมื้อนี้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หลายพี่น้องเบิ่งผู้ใหญ่หลายหลายมื้อนี้ ผู้ใหญ่หลายผู้ใหญ่ตัวนี้จักบาทครับ จักบาท45บาทผู้ใหญ่ใหญ่อีหลีเด้อพุ่นน่ะเอาไปพอขอกพอขายพอพันแข้งขาดีๆเนาะโอ้พี่น้องสูง140บวกได้ยาวอาลาดถ่ายงามเลยพี่น้องถ่ายงามๆแข้งขาก็งามๆพี่น้องพุ่นน่ะใหญ่งามรอคักพี่น้องพุ่นน่ะต้นโตดีๆรอคักพุ่นน่ะ หน้าตาดีเขาดี อัตลักษณ์ควายไทยได้เลยพอพันธุ์ตัวนี้พี่น้องพุ่นน่ะ3 ปีครึ่งแล้วโอ้พี่น้อง3 ปีครึ่ง ฟันคูแล้วพี่น้องใส่การได้แล้วเอาไปเป็นพอคุ้มฝูงสบายเลยพี่น้องพุ่นน่ะแข้งขาดีเลยราคากับพอต่อรองเนาะอู้ราคาพอต่อรองพี่น้องเนาะ ลดให้กันได้อยู่นิดนึงเนาะอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรครับผม 064
99
99
35063
35063แม่นบ่อ่ะเพิ่นมาจากไสล่ะ
ตะการครับผู้ฝ่ายคน
บ้านห้วยฝ่ายพัฒนาคือกันเนาะผู้ใดสนใจกระทักมาต่อรองเพิ่นได้อุ้ยควายงามบ้านเฮาฝนตกอยู่บ่ ตกคือกันเนาะตกลิ้นคือกันเนาะ45เลยพี่น้องปานปุ่นเดือน6ที่ <laughs> โอ้ยถ่ายไหมคืองามแท้เนาะควายตัวนี้ถ่ายงามพี่น้องงามหางงาม
การนอนรถละบ่
เนาะเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมครับว่าแต่มาหอดนี่ล่ะเป็นยังไงหมานล่ะบ่ห้อยเวท
จานนอน
โอ้ยในแม่สาวงามมาบาดนี่ห้อยเวทจังใดนี่เปิด15อู้แม่สาวงามของห้อยเวทพี่น้องงามเนาะถ่ายดีถ่ายงามตนโตดี
ขายเถอะ
พี่ตะบรันล่างขี้ตมบอกจักน้อยสั่นนี่เด้ <laughs> 15บ่15บ่ เมื่อคืนบ่ตกว่าตะตกเมื่อเช้านี่จักหน่อยโอ้ถ่ายงามพี่น้องถ่ายงามสูงอยู่120ประมาณนี้ลูกแม่สาวดีดี
หนังอันเนี้ยก็ได้อันเนี้ยได้
แม่สาวงามถ่ายดีเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายแล้วนี่
เขาให้13,000
มันงามดีโอ้บ่อ่ะ
โอเคเวียดนาม
ขออนุญาตเบอร์โทร
เวียดนามให้3,000
โอ้
0611
0611
407
407
884
เท่าไหร่ก็
884
884ห้อยเวทสะพือห้อยเวทตะการเสียเวทเพิ่นได้แม่สาวหน่อยมาฝากพี่ตอนน้องเป็นตาเลี้ยง15ต่อรองเอา
ว่าอันเลี้ยงคน
เนาะ
ช่วงเขาบ่ค่อยเลี้ยงกล้วย
เนาะ
มีแต่เขาดิมีแต่อันเนี่ยดูเดียวไป
บ่ควายเลี้ยงบ่ใครเอาโอ้ เอามันหมานเด้อห้อยเวทเด้อมันหมานครับผม อ่ะ
บนตะวันตกน้อยตาย
เออ พาลุยพี่น้องพาลุยทางควาย เนื้อควายเลี้ยงเพิ่นก่อน เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายโอ้มีแต่พอพันธุ์บักใหญ่พี่น้องทางพี่พอพันธุ์บักใหญ่พี่น้องพุ่นน่ะ เพิ่นผูกไว้ได้ขายกันหลายเลยพี่น้องได้ขายกันหลายแล้วพุ่นทางพี่น้องเนาะ มาทางนี้ <laughs> ไปหา พอแตะทางพี่น้องพอแตะเพิ่นได้ขายหลายแล้วบ่มื้อนี้ <laughs> มาแน่แล้วบ่ครับ <laughs> บ่มาหาพอแตะ มาพอแตะมา
มามาแม่ลูกเลยน่ะ
แม่ลูกบ่
แม่น
แม่ลูก
แม่บักใหญ่นึงมาสมแล้วได้แม่มัน 2 เดือน
แม่สูง 135 บวก แม่กระท้องแล้ว
แม่น30,000เท่านั้น
โอ้32,000ตัวลูกแม่หรือลูกผู้
ลูกผู้
โอ้ลูกผู้ลูกงามเนาะ
อยากเลยดิ รถอีกอยู่ได้คันโต
งาม ลูกชายงามงามพี่น้องเพิ่นเบิ่งลูกชายเพิ่นพี่น้องอ่ะเบิ่งลูกชายเพิ่น30,000 2ตัวแม่ท้องนี่พี่น้อง2ตัว3หัวใจ
แม่ จื้อง่าย
เบิ่งแม่เพิ่นพี่น้องมันจะจื้อง่ายเพิ่นว่า
ถูก
พอแตะควายถือ
ขายแพงขายหลาย
น่ะลูกชายเพิ่นงามพี่น้อง
กันไหนเลย
ต่อไปลูกแม่ได้เพิ่นว่าโอ้เบิ่งท่ายดี
มันก็ได้ลูกตัวเดียวเท่านั้น
หุ่นดีแม่เพิ่นหุ่นดีหัวตาได้ลูกเดียวสดๆอยู่เนาะ
ตัวสองให้
ยังสดๆตัว2อยู่ในท้องนี่เพิ่นว่ายังสดๆอยู่พี่น้องนู่นโอเค
ตั้งราคาไว้ พอจะแต่ควายถือควายงาม
โอ้ อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรพอแตะ
086
086
257
257
8413
8413พอแตะควายถูก
พอจะแต่ควายน้อยควายถือควายงาม
ควายหน่อยควายงามบ้านสะพือตะการพืชผลบุราชธานีได้แม่ลูกลูกไส้งามงามมาฝากพี่ตอนน้อง30,000ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้
ครับผม ตัวไหนรถจุหลอก
ต่อรถได้รถได้เพิ่นว่า
รถจุหลอกรถไหอยู่หลอก
ที่จริงเพิ่นสิเปิดหลายกว่านั้นเพิ่นจำบ่ได้เพิ่นว่าเอา30,000นี่มันจำง่ายเพิ่นว่า
ตัว30,000
<laughs> โอเคเอาขอบคุณหลายๆหมานเด้อ หมานครับผมโอเค
จ่อกันดีละ
พ่อท่องได้ควายแปลกมา พ่อท่อง ได้ควายแปลกมาบ่ หาบ่หายากได้แนวนี้
หายาก
โอ้ยหายากในตลาดนี่หามีตัวเดียวเลยหางจังสิพี่น้อง ตนตัวดีเบิดพี่น้อง หางกับพิเศษหางดอกพิเศษเปิดจังได เปิดจังได
15,000
10,000 กับ 5,000แม่ใหญ่เด้พี่น้องแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์ใดเบิ่งเขาเพิ่นพี่น้องพูดน่ะ
ต่อได้ เขาก็ได้นาก็ได้วงแนว
โอ้เขาเลยแต่ว่า พิเศษตาหางเนาะ 15,000 อ่ะ 15,000 พอท่องเพิ่นได้มาเอาขออนุญาตเบอร์โทรพอท่อง
09ลงแล้วบ่
09ฮะ
096
096
986
986
3602
3602พ่อทองห้อยท่องจากสะพือตะการพืชผลบุราชธานี15ซื่อๆ
แม่
โอ้พี่น้องเป็นตาเลี้ยงของเพิ่นเป็นตาเอาไปเลี้ยงของเพิ่นได้พี่น้องแม่นี่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะไปขออนุญาตต่อทางพุ่น ขออนุญาตต่อครับผม
เฮ็ดเลยเว้ย
คู่นี่จังได
นี่แต่ละตัวครับผมฝากไว้
ฮะ โอ้เพิ่นฝากไว้บ่โอ้เพิ่นฝากไว้เพิ่นฝากไว้เอ้าบ่ฮู้ราคาเนาะ บ่ฮู้ราคาหรือฮู้อยู่
ครับครับบ่จักราคาเลยครับ
โอ้เพิ่นบ่จักราคาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะย่างต่อไปทางพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย คึกคักอยู่พี่น้องขี้ตมเบิ่งขี้ตมพี่น้องเบิ่งขี้ตม จังไดครับ รายละ หมื่นเท่าไหร่ตัวนี้หมื่นเท่าไหร่นี่ 12,000 รายละ 12,000 ควายบ้านๆพี่น้องสายต่อยอดสายเอาไปขุนต่อยอด รายละ 12,000 อ่ะงัวควายบ้านๆเฮาดิพี่น้องนี่ทายทำเบิดทุกอย่างนี่พี่น้องควายบ้านๆเฮาเอาไปต่อยอดเอาวันแม่สาวเบิดสุโตบ่ ยังแม่สาวอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงซื่อๆเนาะควายขาดน้ำเลี้ยงพี่น้องอีหลาไปอยู่ไสมา ไปหาหม่องหญ้าหลายๆเด้อลูกเด้อนี่ <laughs> รับรองเลยนี่โตบักใหญ่ขึ้นมาเฮ้อ โอ้น้ำท่วมไปหาหญ้าบ่ได้เพิ่นว่าน้ำท่วมมันก็เลยออกมาจังซี่ตัวละ 12,000 พี่น้องอู้ยราคา พอต่อรองใส่ก่อ ต่อรองได้แน่อย่าต่อหลายเถอะมันถูกแล้วนะโอ้ถือแห้งเด้พี่น้องถือว่าถือแห้งสูงอยู่ประมาณ125ทุกตัวเด้พี่น้องประมาณโดยประมาณคุณนะ แม่สาวเด้พี่น้องแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงแน่ท่อนเด้อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับ ใส่ล่ะใส่ล่ะนั่นบ่ เพิ่นบ่ได้จูงตัว โอ้ของหอยปูของหอยปูจากดอนเพิงสีเมืองใหม่เดี๋ยวสิไปหาเพิ่น มันหมาเด้อครับผม ของหอยปูเด้อพี่น้องรายละ12เพิ่นเปิดไว้อ้าวเดี๋ยวสิย่างไปหอยปู ย่างต่อมาทางพี่น้องเนาะ อุ้ยควายหอยเอกสบายงามจ้ะพี่น้องตัวนี้ ควายหอยเอกงามๆเดี๋ยวเพิ่ง สองแม่สาวหน่อยงามๆพี่น้องเนาะสองแม่สาวหน่อย ได้ขายแน่แล้วบ่ <laughs> ยังบ่ อ่ะมาเบิ่งของหอยเอกบาทนี่
ได้สิบ้านมาอยู่บ้าน
ใส่ก่อนมาต่อมาอยู่แต่ว่าบ่อันนี้มันมืดก่อน ห้อยเอกไล่ได้จังได ไล่ได้จังไดต้มงามนี่เท่าไหร่นี่
19,500ครับ
19,500แม่สาวหน่อยงามๆพี่น้องหน้าตาดีดีหน้าหมอท้องชัดเจนหน้าสวยเลยพี่น้องตัวนี้ ลูกมีเรามีก่อแน่นอนเบิ่งต้นโตเบิ่งสีหน้าสีตาเพิ่นอัตลักษณ์ควายไทยได้เบิดทุกอย่างพี่น้องตาแต้มแจ่มจำอ่องข้อชัดเจนพี่น้องตัวน้อยละบาดนี้
ตัวไหน13,500ครับ
13,500ตัวน้อยพี่น้องนี่ตัวน้อยน้อยลงมาขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงตัวน้อยพี่น้องบ่ทันเต็มเด้พี่น้อง 13,500 แต่ว่าก็งามต้นโตก็ดีแข้งขาดีเบิดพี่น้องหางดีนี่ 13,500 เมษาวน้อยตัวแต่ว่าตัวนั้นเต็มแล้ว 19,500 เต็มเด้พี่น้องตัวนั้น สองพระเอกเฮาอ้ายน้องเพิ่นมาจาก ดอนพึ่งศรีเมืองใหม่เพิ่นได้มา อ่ะนี่งามพี่น้องถ่ายงามควายน้อยตัวนี้ 19,500 ตัวนี้ 13,500 สองตัวพี่น้องเพิ่นได้มา อ่ะ มาขออนุญาตเบอร์โทรลูก
097
097
238
238
2999
2999พี่น้องห้อย
เอกครับธีรพลครับ
เอา ฮะ
ตีเด็กตีเด็ก
ตีเหล็กอ้าวตีเหล็กจากดอนเพิงพี่น้องอันนั้นห้อยเอกห้อยเอกพี่น้องเพิ่นได้มาสองตัวแม่สาวน้อยอ่ะมันมาเด้อลูกเด้อขอบคุณหลายๆอ่ะอย่างต่อพี่น้อง บรรยากาศการซื้อการขาย บักลาได้จังได้มาสองตัว ลูกแม่บ่ ลูกแม่ได้พี่น้อง ลูกแม่ <laughs> 26โอ้ 26,000พี่น้อง 26,000 รายละ อ๋อสองตัวได้พี่น้องสองตัวอันนั้นลูกแม่ แม่สูงอยู่ประมาณ135ได้ 26,000 สองตัวแม่ลูก ลูกงามลูกสีเหลืองอุ้ยหุ้ยเลยพี่น้อง26เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง26เด้อเนาะลูกเนาะ26เพิ่นเปิดไว้ลูกแม่หรือลูกผู้ก็สงสัย ลูกแม่ได้พี่น้องลูกแม่เด้งามอยู่ไปเบิ่งทางถ่ายเพิ่นพี่น้องลูกแม่เพิ่น26เด้อพี่น้องอ่ะนี่ลูกแม่สีเหลืองอุ้ยหุ้ยเลยพี่น้อง ลูกสาวลูกถ่ายเบิ่งแม่เพิ่นลูกเพิ่นพี่น้อง 26,000แม่เพิ่นงามอยู่พี่น้องเนาะโอ้เอ้าว้ายโอ้ยผู้ใหญ่บ้านคือได้งามมากเลยเฮ้ยคือมางามแต่มื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านได้มาเอ้าขออนุญาตเบอร์โทรลูก080แม่นบ่718
655
7655ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้อง26แม่ลูกลูกแม่งามๆพี่น้องเอามันมาเด้อลูกเด้อ มาเบิ่งพระเอกของผู้ใหญ่บ้านบ้านนี้ คือมางามแต่รอคักเนาะฮะ
เยียดให้14,000มาย่างดอก
ผู้ใหญ่บ้านอยากได้เท่าไหร่
ได้16,500ครับ
โอ้อยากได้ 16,500 คือมางามแต่พี่น้องอุ้ยสีแม่สีสุดยอดเลยหน้าตาตนโตสีดีครับพี่น้องแข้งขาดีเบิดพี่น้อง 16,500 เพิ่นอยากได้งามคักเนาะ จากตื่นสนามนิดนึงเนาะมันหัวตะเข่าสนาม ควายบ่เคยออกคอกแม่สาวหน่อยเด้อบัดนี้
แม่สาวหรือแม่เถือก
เฮ้ย เฮิกซะบ่แม่สาวตัวโอ้ยผู้ใหญ่บ้าน <laughs>
โอ้ยแม่สาวกับแม่เอา
เท่าไหร่
13,500
13,500แม่สาวหน่อย เฮ้ยมันคือถือแต่แม่สาวหน่อยงามเด้นี่พี่น้องบ่ธรรมดาเด้นี่13,000กับ500งามๆผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเอามาฝากพี่ตอนน้องพี่น้องแต่ว่าต้นนั้นรอแล้วล่ะพี่น้องเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายพ่อพันธุ์ได้เลย16,500สายพัฒนาแน่นอนเพิ่งออกคอกเพิ่งแยกแม่มาเลยตื่นจังหน่อยอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรผู้ใหญ่บ้าน
087
087
875
875
2166
2166พี่น้องผู้ใดสนใจทักมาเลย16,500งามอีหลีพี่น้องตัวนั้นแน่ลี่คนอยู่ล่ะตัวนี้13,500แม่สาวหน่อยงามของเพิ่นคือกันพี่น้องสูงอยู่ประมาณ125ได้เด้พี่น้องงามอยู่ของเพิ่นอ้าวมันมาเด้อพยาบาลเด้อขอบคุณหลายๆครับผมครับผม บ้านสว่างเอ้า มาปิดคลิปกับหอยเทียมขออนุญาตเด้อหอยเทียมแม่สาวหน่อยบ่ แม่สาวเด้อพี่น้องหน้าตาตนโตขอปิดคลิปกับเพิ่นเลย อ้าวเปิดจังได15โอ้ยควายหน่อยตัวนี้15เอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ได้เด้พี่น้อง15,000สูงอยู่125ได้พี่น้องต้นโตดีพี่น้องอุ้ยต้นโตดีท้ายดีพี่น้อง10,000กับ5,000พี่น้องพูดอ่ะสุดยอดเลย อ่ะ เป็นตาเลี้ยงของเพิ่นแม่สาวหน่อยเพิ่นพี่น้อง15เอาขออนุญาตเบอร์โทรให้เทียม063 057 1801พี่น้องผู้ใดสนใจกระทักมาต่อรองเพิ่นได้ปิดคลิปกับเพิ่นนี่แหละพี่น้องอ่ะผู้ใดสนใจกระทักมาต่อรองเพิ่นได้บ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมารับชมมาเบิงบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรก็ได้ประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญ ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยด้วยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสวัสดีครับ